สาวสกลมาถาซื้อผักตั้งแต่จากโมง8 โมงเช้าเลย
เปิดร้านเองค่ะ
เปิดร้านเองค่ะ
จนตอนนี้กี่โมงแล้ว
นะคะเดี๋ยว
จัดเอง
จนตอนนี้กี่โมงแล้วต้องยกเองเปิดเอง
ยกเองเปิดเอง
ไม่เป็นไร
จัดเองเลยค่ะ
บ่ทันใจ
สาวสกลสาวสกลแล้ว
แหมบอกช่วยกันช่วยกัน
มาเร็วๆอย่าอู้อย่าอู้สาวสกลให้ไวให้ไวให้คล่อง
จัดเองด้วยจ้ะเอาลงมาจ้ะ
สาวสกลมาช่วยแม่ค้า
มาจ้ะ
รับหน่อยหนักที่เป็น
เอา
เมื่อกี้
ยากหนักเลยอ่ะ
นี่กอมีดไปวะนุ่น
อ้าวพี่อยู่กับหนู
เร็วเร็วหิวเขาได้กินข้าวเช้าอยู่เร็วๆ
สาวสกล
หิวข้าวได้ไหมค่ะ
ให้คล่องให้คล่อง
อย่าอู้งานอย่าอู้งานให้รู้เรื่องเนาะ
ต้องมีของแถมใช่ไหม
โอเค
โอ้โห ใช้งานเลยนะคะ อุตส่าห์มาตั้งแต่9 โมงเช้า
ไปสาวสกลมาหอดร้านมาเปิดเห็นแตะไลสดถาผักเปิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้
นี่อย่างนั้นคือฮอดีแท้นั่นน่ะ
พักตู้ไปตู้
โอ้ยไผ่ตู้ไผ่ตู้พี่น้อง
เออผักอีตูเอาผักอีตู
คุณตู้คุณตู้
ผักอีตูนี่มัน
น่าจะเกยอยู่นี้
อันนี้ไว้เนาะ
ไปตู้มันน่าจะอันนี้เอาขึ้นมานี่
เอาไป
นี่ผักอีตู
โอ๊ยตายหาแล้ว
ไม้คนแม่ค้าคนสวยเป็นทุกอย่าง
แม่ค้าคนสวย
ถูพื้นพร้อมคนผักพร้อมเป็นถึงแคชเชียร์เป็นถึงโตพร้อม
ทุกอย่างสั่งของเองด้วยนะ แล้วลอยเปิดเองเจ๊เร็วๆย้ำไห่กับให้ไห่ด้วยสิ
นวล กินหัวเจ้านายนะหมอ
แน่นอนค่ะแดกเลยค่ะยังไม่ได้แดกกันแต่เจ้านายแค่นั้นแหละ
เหลือไว้ทำไม
ว้าย ไม่หล่อค่ะไม่ผ่าน
อ๋อ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านค่ะ
ว่าจะแม่นผมแม่นเขาใส่ให้เขาจัดเอง
ผักคาบนนั่นน่ะสม
ไม่ดู จัดไปหมดแล้วเนี่ย
มา
พักเน่าพักเน่าอยู่สกลห้องพักเน่า
ผักเน่าผักเน่า
พักเน่า
นครพนมเอิญพักเน่าเด้อ
คือเอิญพักเน่า
นครกับพักเน่าอยู่นี่กับพักเน่า
นะพักเน่า
สกลคือเอิญพักเน่าฝุ่นต้นหอมเขาผองฝุ่น
มื้อนี้ผักลงหลายหลายพี่น้อง
เอาตรง
เพราะว่า
อันนี้
ต้นหอมไปฝั่งนู้นเลยนะข้างหอมเปรย์น่ะเออนั่นแหละนั่นแหละต้นหอม
มันเหม็นเด้ พระเจ้าก็เลยห้องพักเน่า อ่ะเร็ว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 หิวข้าว
มันไม่ล่ะ นี่หรอกอันนี้เอาไว้นี่แหละอันเนี้ย
อบไก่เฮาก็เย็นเบิดแล้วล่ะสู
ครบหรือยังคะคุณขา
โอ้ยพัก
กระถิน
กระถินริมรั้วยอดกระถิน
เม็ดกระถินเม็ดกระถินเม็ด
เม็ดกระถินไม่ใช่ยอดกระถินไหนเบิ่งดู
เม็ดกระถินมะม่วง
มาผู้ใดอยากได้บักม่วงนงบักม่วงน้อยบักเขือเหลืองก็มาเด้อนี่
มีทุกอย่างเลยเนี่ยนี่นี่นี่
เห็นผู้ใดเนาะจมเว้าอยู่ว่าอยากได้บักเขือเหลืองนั่นน่ะ
บักงอขี้เล็กขี้เล็ก
ไอตัวนี้ก็มีขี้เหล็กก็เข้านะวันเนี้ย
ขี้เหล็ก ดอกอะไรนะดอกแค
ดอกแคแต่ว่า
ดอกแคยอดแคมีเบิ
ยอดแคก็มี
วันนี้
ดมือเนี่ย
เด้อยอดแคก็มีเด้อ
เดี๋ยววันนี้ใครเข้ามาให้ดูหนังหน้าแม่ค้าด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะคะถ้าอารมณ์ดีเดี๋ยวแถม
คาดว่ามื้อนี้แม่ค่ะล้มดีอยู่ฮะเด่นเข้ามาได้เห็นหนาเนาอยู่
อารมณ์ดีเพราะอะไรเจ๊
พอมีผู้บ่าวมาหานะคะ
ว้ายอยู่ใส่ว่า
มีผู้บ่าวมาหาเนี่ยฉันมาเจอพอดี
คนใดไปจอบมันกันนะไป
ไปเลย
โอ้ยขับรถวนอยู่ตั้ง2-3
เว้าไป
รอบ
ยิ้วนี่กระซอย
เซลแม่ค่ะเนาะ
นนยิ้วนี่กระซอย
โอ้ยยิ้มแม่ค่ะแก้มแดงเลยอ
พากันแซวแม่ค่ะเนาะ
โอ้มื้อนี้สมพ่อแม่ค้าเอาอัน
นานๆนานๆได้แซ่บ
เฝ้ามาเด้อเฝ้ามาเด้อแม่ค้าใจดีมือนี้
ผมปิดหน้าติเออ
ตายแน่พ่อฉันเจ๊งแน่เลยเนี่ย
ด่วนด่วนเฝ้าเหยียบเกียร์หมามาถวยด่วน <laughs> ผู้ใดก็ได้
ตายตายตาย อันนี้มันคือไม้หลายแถผักอีหยังนี่
ผักหลายคักแกนี่
มันคนละแบบเลยต้นใหญ่ต้นน้อยคนละแบบ
อุ้ยมันคนละแบบ เฮ้ยมันคือผักอะไรอ่ะ
อันนี้เอาไปคั่นส้ม
สมเห็นผักขึ้นช่ายยัง
ยังบ่เห็น
เจ๊ถ่ายนี่ลงซิ
เพราะว่ากล่องข้างล่างยังไม่เปิด
มันคือผักอะไรนี่